ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยนะคะ
สอนนิดนึงไม่ค่อยไม่ค่อยชินมันหา
เขาจะมาโรแมนติกก็จะพาเขาเข้าวัดไง
ประโยคแรกที่เจอน้องเขาถามว่านับถือศาสนาอะไรนับถือศาสนาอะไร
เรื่องจริงนะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เรื่องตลก
น้องเขาก็มาเรียนธรรมะจากหนูด้วยนะในเรื่องอ่ะพี่หนุ่ม
ได้เดี๋ยวพี่ค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ก็หล่อก็คือของเก่าก็นำมาดีพี่ก็อยากก็ต่อยอด
ของเก่าทำมาดี
ให้ต่อยอดต่อไงแล้วก็เป็นเด็กแบบ อเมริกันบอร์นพูดภาษาอังกฤษเก่งเผื่อจะมาช่วยงานศาสนาได้อะไรอย่างงี้นะคะ
ใจเขาใฝ่ไปทางนั้นแล้วว่ากิ๊กมายุรินอ่ะบางทีก็ต้องปราม
ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา
บางทีก็ต้องปราม
ใช่เป็นต่อตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็คือหาคู่ให้พี่ทิพย์มาตั้งนานแล้วเอาต้องเริ่มตั้งแต่ว่าเอออยากจะให้กลับมาเจอคืนดีกับพี่ต่อ
สิบเก้าปีผ่านไป
สิบเก้าปีผ่านไปยังไม่ได้กัน
ยังโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยได้กันแล้วเหรอ
จริงเหรอมีฉากกิ๊กมายุรินเสียสาว
ห้า สี่ สาม สอง
มีอะไรปะเนี่ยทิพย์
พอทิพย์จูบปั๊บด้วยความรู้สึกของทิพย์แบบโหยหาเป็นต่อมากทิพย์จูบปั๊บทิพย์หน้าอย่างนี้
มึงรู้สึกบาป
คือ
รู้สึกแบบ
คือกูไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันว่ะ คือต้องให้กูเป็นคนจูบอะเขาจูบไม่ได้ เขาเหมือนเอาแค่เอา แปะเงี้ย
ไม่ มันจะรู้สึกได้ไงจูบเสร็จแล้วเขามรณานุสติ คือมาถึงแล้วเขาก็แบบว่าโอ้นี่เรากำลังจะจูบกับแค่ร่างกายเดี๋ยวก็เป็นศพ
รู้สึกตัวเองเป็นอนัตตาเลย
กิ๊กจ๋า
เลิกมรณานุสติแป๊บนึง
กลับมาทางโลกนิดหนึ่งลูก พอไปต่อกันปั๊บ ทิพย์ก็ต้องจับเป็นต่อลูกเล้าต่อ
เฮ้ย
เป็นคนที่ลูกเล้าทิพย์เออเป็นต่อต่อ
ค่ะ
เออเป็นผู้หญิงปล้ำผู้ชาย
ถ่ายอยู่กี่นานกี่เทปพี่
โอ้โหสองสามชั่วโมง
แค่ฉากนั้นฉากเดียวพี่ จากคนที่คิดว่าจะบวชตลอดชีวิต
อืม
กลับมาสู่ทางโลกอีกครั้ง มาถ่ายเป็นต่อเจอฉากแบบนี้ จะสามารถตั้งรับทันเหรอคะ
เออพี่ก็จะบอกเขาว่า
ได้ใช่ไหม
กายนี้ไม่ใช่ของเราอยู่
กายไม่ใช่ของ
เวลาเขาก็เล่นได้เขาเหมือน
เขาเล่นได้เขาเล่นได้แหละแต่ว่า
ไม่มีปัญหาเขา
คือจริงๆแล้วเขาอยากจูบผมหลายทีแหละเลยเทค
นี่มันบาปมากเลยมันบาปมากเลยคนอย่างเงี้ยบาปนะ
ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันมาเจมินแกล้งพี่ทิพย์ตลอด ใช่
แต่งานนี้ยังไม่ได้แกล้งจริงนะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ห้า สี่สามสอง
อุ้ยพี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันน้องทิพย์พี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันน้องทิพย์ ได้ได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
พูดดีๆสงสารผู้กำกับ
ถ้ากูเป็นคนคิดมากเส้นเลือดสมองแตกตายตายนานแล้ว
พี่ธงช่วยวิเคราะห์เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้หน่อยได้ไหมคะ
เป็นที่สังขารค่ะเป็นที่สังขารค่ะ ด้วยวัยแล้วเนี่ยมันก็มีแบบเออเออ
อะไรอย่างนั้นอุ้ยเราอะ ตัวดี พูดแล้วเดี๋ยวนี้เสียงไม่ออกแล้วพี่ธง
จากที่พี่ธงพูดแล้วเสียงไม่ออกเป็นตลอดลมหมดลมหมด
ห้าสี่สามสอง
พี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะน้องทิพย์พี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะน้องทิพย์ พี่พูดถูกพูดถูกไหม ก็ถูก
คำว่ากันมันหายลงไปพี่ก็รู้เหมือนกัน
คำว่ากันมัน
อะไรวะ
อายเขาแล้วแหละเริ่มเนี้ยเริ่มอายแล้ว
ไปลงต่อมขำกันแล้ว
ตอนแรกไม่
ไปแล้ววันนี้กล้องมัน
สิบเก้าปีที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.